ร่วมตามรอยศรัทธาโดย
ยาสีฟันซอลส์เกลือซอลส์มั่นใจ 100% กลิ่นปากมากแค่ไหนก็เอาอยู่ ซอลส์เค็มแต่ดี
ช่วงเส้นทางศรัทธา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการตามรอยศรัทธานะคะ รายการท่องเที่ยวสักการะตามความเชื่อและศรัทธาแห่งหลักศาสนาอย่างแท้จริงกับดิฉันนีน่ากุณตาปัจฉิมสวัสดิ์ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะจะเป็นตอนสุดท้ายของการติดตามเรื่องราวศาสนาคริสต์กว่า 445 ปีในประเทศไทยค่ะ ซึ่งเราจะส่งท้ายกันด้วยบรรยากาศความงดงามนะคะของชุมชนแคทอลิกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย กับเทศกาลแห่ดาว ซึ่งเป็นเทศกาลประจำปีที่สำคัญมากๆของคนที่นี่ไปกันเลยที่ชุมชนท่าแร่จังหวัดสกลนครค่ะ
หมู่บ้านท่าแร่นี้ก็จนถึงปัจจุบันนี้ก็มีอายุประมาณ 130 ปีที่แล้วก็คือปีคศ 1884 นะมีกลุ่มคริสตชนที่จังหวัดสกลนคร เป็นพระสงฆ์ชาวฝรั่งเศสนะชื่อคุณพ่อโปรดมและคุณพ่อซาเวียเกโก มาแวะเยี่ยมคริสตชนที่นครพนม และก็ทราบข่าวว่ามีกลุ่มคริสตชนชาวเวียดนามบ้าง คนไทยบ้างที่สกลนคร คุณพ่อทั้งสองก็เลยมาเยี่ยมกลุ่มคริสตชนที่สกลนคร แล้วก็เนื่องจากพบว่ากลุ่มคริสตชนที่สกลนครนั้นก็มีความลำบากโดยเฉพาะถูกรังแกเบียดเบียนบ้าง บวกกับจำนวนเพิ่มขึ้นจำนวนคริสตชนเพิ่มขึ้น ก็เลยพาเอาคริสตชนที่สกลนครนั้นอพยพมาที่ท่าแร่ปัจจุบัน ด้วยการพากันเอาไม้ไผ่มาทำแพ แล้วก็เอาเรือดึงลากมา แล้วก็ในค่ำคืนของการอพยพนั้นก็มีฝนฟ้าตกหนัก บรรพบุรุษซึ่งมีอยู่ประมาณ 150 คนหรือว่า 20 ครอบครัว ก็ได้วิงวอนสวดขออัครเทวามีคาแอนได้โปรดรักษาคุ้มครองพวกเขาในการอพยพ ก็แล้วแต่ว่าอัครเทวดามีคาแอนจะพาพวกเขาไปที่ไหน เรือแพของบรรพบุรุษก็ไหลมาที่ทะเลสาบหนองหานนี่แหละจนมาเกยฝั่งที่นี่ซึ่งเป็นท่าแร่ปัจจุบัน แล้วพวกเขาก็ได้เริ่มต้นสร้างหมู่บ้านขึ้นมา แล้วก็สร้างวัดพร้อมๆกัน โดยที่วัดนั้นเป็นโรงเรือน เป็นกระต๊อบเล็กๆ จากนั้นประมาณ 6-7 เดือน ก็มีคุณพ่อเจ้าวัดองค์แรกก็คือคุณพ่อยอแซฟกอมบริเออร์เป็นพระสงฆ์ชาวฝรั่งเศสมาประจำที่หมู่บ้านท่าแร่แห่งนี้ คุณพ่อยอแซฟกอมบริเออร์ ในสมัยนั้นเวลามาใหม่ๆเรียกชื่อหมู่บ้านนี้นะไม่ได้เรียกว่าท่าแร่นะแต่เรียกว่าหมู่บ้านมหาพรหมมีคาแอนและก็เรียกชื่อวัดว่าวัดมหาพรหมมีคาแอนก็เพราะเป็นการให้เกียรติกับนามอัครเทวดามีคาแอนที่บรรพบุรุษได้สวดขอให้คุ้มครองในการอพยพมา คุณพ่อยอเซฟกอมบริเออร์นี้ก็ถือว่าเป็นคุณพ่อเจ้าวัดองค์แรก และก็เป็นเจ้าวัดที่นานที่สุดของหมู่บ้านแห่งนี้คือ 52 ปี เพราะฉะนั้นคุณพ่อก็เป็นผู้ที่นำความเจริญมาให้หมู่บ้าน เช่น ริเริ่มสร้างวัดหลังที่สองขึ้นนะ ซึ่งเป็นวัดที่สวยงามเป็นศิลปะแบบฝรั่งเศสนะทำด้วยหินศิลาแลง มีหอด้านหน้าหนึ่งหอ แล้วก็ด้านหลังก็มีหออีกสองหอนะ แล้วก็คุณพ่อเองก็ได้ริเริ่มให้มีอารามของซิสเตอร์คณะรักกางเขน คุณพ่อได้วางผังหมู่บ้านถนนหนทางเป็นระเบียบเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าหมู่บ้านท่าแร่นี้จะมีลักษณะไม่เหมือนที่อื่นก็คือว่าแผนผังของหมู่บ้านเนี่ยจะเป็นระเบียบและก็ถนนทุกสายนี้ก็จะตรงและก็ขนานกัน เนื่องจากเห็นว่าวัดหลังที่สองมันก็ทรุดโทรมมากนะมาถึงสมัยของพระอัครสังฆราชเกี้ยนเสมอพิทักษ์ก็ได้ให้มีการสร้างวัดหลังที่3ขึ้นมาก็คือวัดหลังปัจจุบันนี่แหละหมู่บ้านท่าแร่ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านคริสตชนที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศไทยก็คือมีคริสตชนอยู่ประมาณ 15,000 คน ถือว่าเป็นหมู่บ้านคริสตชนถ้าจะว่าไปแล้ว 100% นะก็คือมีพี่น้องชาวพุทธบ้างนิดหน่อยเป็นหมู่บ้านคริสตชนที่มีความเข้มแข็งมากนะมีอายุจนถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณ 130 ปี จุดเด่นของโบสถ์แห่งนี้ก็คือลักษณะ ของสถาปัตย์เนี่ยเป็นลักษณะแบบหัวเรือ เนื่องจากว่าเราคิดถึงประวัติความเป็นมาของหมู่บ้าน คือบรรพบุรุษอพยพมาทางเรือ แล้วก็ยังมีความหมายว่า เรือลำนี้นะหรือว่าหมู่บ้านคริสตชนแห่งนี้จะต้องแล่นไปข้างหน้าแล้วก็ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอันใดก็ตามเรือลำนี้จะต้องฝ่าฟันไปให้ได้ภายในวัดเราก็จะเห็นสถาปัตย์ที่ออกลักษณะแบบไทยๆนะจุดประสงค์ก็เพื่อบ่งบอกว่าพวกเราคริสตชนทุกคนเนี่ยพวกเราเป็นคนไทยเกิดมาในแผ่นดินไทยเพราะฉะนั้นลักษณะของวัดจึงให้มีการผสมผสานของตะวันตกบ้างแล้วก็ของวัฒนธรรมไทยบ้างนะเพื่อบ่งบอกว่าพวกเราทุกคนนะเป็นคนไทยเกิดที่นี่ด้านหลังพระแท่น นะเราก็จะเห็นเราเรียกว่าตู้ศีลมหาสนิทนะซึ่งเป็นลักษณะ แบบไทยแท้เลยเราคริสตชน ถือว่าตรงนั้นเป็นที่ประทับของพระเยซูเจ้าคือจะมีศีลมหาสนิทอยู่ในนั้นศีลมหาสนิทก็คือองค์พระเยซูเจ้าเพราะฉะนั้นตรงนั้นเป็นที่ประทับของพระเยซูเจ้าเวลาที่เราเข้ามาในวัดเราเข้ามาสวดเราก็จะยกจิตใจขึ้นหาพระเยซูเจ้ามองนะสายตาเราก็จะมองไปที่ตู้ศีลมหาสนิทเป็นการเตือนใจเราว่าพระเยซูเจ้าอยู่ที่นั่นแล้วก็มีอะไรเราก็สวดภาวนาเราก็มีอะไรก็พูดกับพระองค์ที่นั่น
ทำไมเกลือไฮเปอร์โทนิกซอลไม่เหมือนใคร
เกลือซอสดีจริง
สำหรับผมนะ เกลือซอสดีสุด
เค็ม
ใช่สุด
ก๊อปไม่ได้
ชัวร์สุด มั่นใจ100%
ซอส
ซอสเฟรช
ของแบบนี้พูดไม่ได้หรอกต้องไปลองเอง
ทำไมใครๆต้องใช้ซอส
เวลาทำงานเวลาเข้าฉากก็จะต้องมีฉากที่แนบชิด แต่เราก็ไม่กลัวค่ะ รู้ไหมทำไม คุณล่ะกล้าไหม
ร่วมตามรอยศรัทธาโดย
ยาสีฟันซอลส์เกลือซอลส์มั่นใจ100%กินปากมากแค่ไหนก็เอาอยู่ซอลส์เค็มแต่ดี
ใหม่ Nivea Sun Immediate Protect ช่วยปกป้องทันทีที่ใช้ ช่วงอัศจรรย์แห่งศรัทธา
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงอัศจรรย์แห่งศรัทธาค่ะ ช่วงที่แล้วนะคะเราได้ทราบถึงที่มาของชุมชนท่าแร่ ช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูกันนะคะว่าทำไมผังเมืองของที่นี่ถึงได้รับการจัดวางแบบตะวันตก ศาสนกิจประจำวันของคนที่นี่คืออะไร และทำไมศาสนาคริสต์ถึงได้รับการยอมรับแล้วก็ศรัทธามากมายถึงขนาดนี้โดยชาวชุมชนท่าแร่ เชิญพบกับคำตอบเลยค่ะ
ขอเล่าประวัติตอนที่อพยพจากเมืองสุนครนะครับข้ามหนองหาน มาที่ท่าแร่นี้ในปี 2427 นะครับ กลุ่มคริสตชนประมาณ 150 คนจำนวน 20 ครอบครัว นัดกันลงมาที่ริมแม่น้ำเขาจะเอาเรือหลายๆลำนะครับ เรือที่เป็นเรียกว่าเรือขุดนะครับ เอามาเรียงกันแล้วเอาไม้ไผ่มาผูกเข้าด้วยกัน เป็นแพใช้ผ้าห่มเป็นผ้าใบเป็นใบไปเรือนะครับท่าที่มาขึ้นตรงนี้แหละครับนี่นะครับ ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละครับครับเดิมนะครับเดิมขึ้นตรงนี้ครับ เนื่องจากว่าตรงนี้จะเป็นท่าที่ไม่ค่อยมีป่าเท่าไหร่ครับตรงนี้นะครับ ป่ามันอยู่แถวๆนั้นนะครับ อันนี้เป็นที่โล่งนะเป็นท่าที่โล่งนะครับก็ขึ้นมาแถวนี้ขึ้นมาก็พักก่อนนะครับพักตรงนี้แหละครับ ก่อนที่จะมีการพูดคุยประชุมกันว่า เราจะไปตั้งบ้านที่พักพาอาศัยที่ไหนนะครับ ก็นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของท่าแร่ที่ท่านี้เองนะครับ ที่ท่านี้เองนะครับ ตอนนั้นนะครับ แถวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าลูกลังนะครับ ลูกลัง ลูกลัง แต่ภาษาท้องถิ่นทางนี้เขาเรียกว่า หินแห่จึงเรียกว่าท่าแห่นะครับ ภาษาเดิมที่ขึ้นในเรียกว่าท่าแห่หลังๆมาจึงได้เปลี่ยนเป็นภาษากลางเป็นว่าท่าแร่ที่จริงไม่ได้มีแร่อะไรนะครับ มีแร่อะไร พอขึ้นมาปั๊บ ก็จะขยับขึ้นไป ในบริเวณที่เราที่เป็นวัดนะครับ ก็ตั้งที่ตั้งตรงนั้นก่อนเป็น สร้างเพิงที่พักก่อนนะครับเป็นครั้งแรกเป็นวันแรก ต่อจากนั้นก็ พยายามสร้างไปเรื่อยๆ จนที่สุดประมาณเกือบ1 ปีจึงสามารถตัดถนนแล้วก็สร้างหมู่บ้านกระจายออกไปตามที่ต่างๆ ในหมู่บ้านได้นะครับ เมื่อมาตั้ง บ้านท่าแร่ขึ้นมานะครับ ประมาณ 10 กว่าปีก็มีการสร้างวัดนะครับ สร้างวัดขึ้นมา วัดหลังแรกสร้างด้วยศิลาแลง เสาเป็นไม้ที่หาได้จากแถวนี้ และมันเป็นลักษณะโบสถ์ของฝรั่งนะครับ จะต้องมีระฆังนะครับ ประจำหอระฆังที่โบสถ์มีหอระฆังอยู่3หอ จึงมีการสั่งระฆังนี้จากประเทศฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็มาตั้งติดตั้งบนหอของวัดนะครับตั้งหอของวัด ใช้สำหรับตีระฆังเป็นการให้สัญญาณเวลา6 โมงเช้าหรือ6 โมงเย็น เวลาเที่ยงและเวลาที่มีพิธีกรรมต่างๆนะครับท่าแร่เดิมก่อนนั้นก่อนที่ชาว ท่าแร่จะอพยพจากเมืองสกลนครมาที่นี่นั้น เป็นที่อยู่ของใครก็น่าสงสัย เป็นป่าเป็นดง จริงๆแล้วดินแดนแห่งนี้สันนิษฐานว่ามีชนเผ่ากลุ่มหนึ่งอยู่มาก่อนแล้ว ที่สันนิษฐานอย่างนี้เพราะว่าเราพบไหกระดูกนะครับเป็นจำนวนมาก อยู่ในบริเวณสนามโรงเรียนเซนต์โยเซฟนะครับเมื่อประมาณ 60-70 ปีมาก่อน และเลยออกจากที่ท่าแร่ไปประมาณ 10 กิโลไปทางทิศตะวันออก ก็มีไหกระดูกอีกนะครับ และมีชิ้นส่วนของเครื่องประดับที่เป็นดินเผา เพราะฉะนั้นจึงสันนิษฐานว่าบริเวณแถวนี้ คงจะมี ชนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ตั้งหลักแหล่งอยู่ก่อนแล้วนะครับแต่แล้วก็คงจะอพยพไปที่อื่น หลังจากที่มาตั้งหมู่บ้านนะครับ ประการแรกคือเราก็สร้างเพิงพักก่อนแล้วค่อยสร้างบ้าน และก็มีการตัดถนน หลังจากนั้นคุณพ่อเจ้าวัดนะครับคุณพ่อเจ้าวัดคือคุณพ่อยอเซฟกมลเอิญเนี่ยก็ได้แบ่งชี้แจงว่าคนไหนควรอยู่ตรงไหนนะครับอยู่ตรงไหนอยู่ล็อกไหนนะครับเขาก็จะไปตั้งหมู่บ้านอยู่ตามที่คุณพ่อได้จัดสรรให้ แล้วก็มีการแผ้วถางป่าที่พอเป็นที่นาได้เป็นที่สวนได้ การประกอบอาชีพของชาวบ้านส่วนมากก็เป็นเรื่องของการเกษตรนั่นแหละครับแต่มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เชื้อสายยวนนั้นเขาจะประกอบอาชีพการค้าขายทำให้การค้าขายที่ท่าแร่เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาและชาวไทยที่เป็นชาวไทยพื้นเมืองก็ได้เรียนวิธีการค้าขายจากคนยวนกลุ่มนี้นะครับทำให้ท่าแร่มีฐานะค่อนข้างจะดีขึ้นมาตามลำดับจึงได้สร้างบ้านขึ้นบ้านเป็น บ้าน เขาเรียกว่าตึกดินนะครับท่าแร่เรียกว่าตึกดินซึ่งสมัยนั้นในละแวกนี้ไม่มีครับไม่มีเลย คนกลุ่มนี้เป็นเชื้อยวน มีเงินมีทอง นะครับจึงสร้างคฤหาสน์ขึ้นมาพร้อมๆกัน3หลังส่วนหลังเล็กหลังที่4นั้นสร้างมาที่หลังสร้างเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2475 นะครับขององค์บังองค์เดองค์เหลืองและองค์เสื่อง4องค์ด้วยกันนะครับคำว่าองค์องค์นี้ก็เป็นคำนำหน้าของ พี่น้องชาวเวียดนามนะครับ แต่ขณะนี้ชาวเวียดนามที่ท่าแร่นั้น หมดไปแล้วครับเป็นคนไทยทั้งหมดนะครับมีสิ่งประหลาดอย่างยิ่งเกิดขึ้นท่าแร่เพราะสมัยนั้นในละแวกสกลนครนี้ไม่มีตึกดินนะครับไม่มีตึกดิน แต่เนื่องจากคนยวนเหล่านั้นได้นำเอา รูปแบบสถาปัตยกรรมจากเมืองยวนเป็นของฝรั่งเศสนะครับเป็นของฝรั่งเศสในการสร้างนี่เราจะดูนี้นะครับเขาใช้ทรายขาวและปูนขาวนะครับทรายและปูนขาวเท่านั้นไม่มีซีเมนต์ เราจะเห็นว่าการใช้โครงสร้างจะเป็นไม้นะครับ แล้วก็ไม่มีตะปูไม่มีเหล็กนะครับสมัยก่อนไม่มีนะครับ ลวดลายเห็นว่าลวดลายที่เขาสลักไปนี้นะครับจะเป็นลวดลายมาจากของเป็นสถาปัตยกรรมของเวียดนามไม่ใช่ของไทยเราเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าลวดลายนี้แปลกไปจากของเรามากนะครับ ส่วนข้างบนเราก็จะเห็นว่ามีไม้ตรงนะครับไม้ตรงอยู่นั้นก็จะเป็นไม้ยาวมากสมัยนั้นนะครับ ไม้ยาวมากไม่มีการตัดต่อนะครับนี่ในป่าเขามีไม้มากมายเหลือเกินเมื่อ100 ปีกว่านะครับเพราะฉะนั้นการสร้างบ้านจึงง่ายสะดวกมากนะครับไม่เหมือนสมัยนี้นะครับหาไม้ยากนะครับที่รู้สึกเป็นความอัศจรรย์เพราะอะไรเพราะว่าในสมัยนั้นครับหมู่บ้านนี้จะมีแต่พวกบ้านหลังเล็กๆกระต๊อบมุงหญ้ามุงฟางนะครับ มีไม้กระดานทำฝาบ้างเท่านั้นเองแต่มีไม่กี่หลังที่เป็นตึกดินอย่างนี้เป็นตึกดินอย่างนี้ และมีไม่กี่หลังที่มีความร่ำรวยจนจ้างคนไปตัดไม้ในป่าทำเป็นไม้กระดานเป็นบ้าน2ชั้นไม้นะครับหลังใหญ่ๆได้นี่มันมีน้อยนะครับมีน้อยและก็ยัง เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ ยังมีผู้คนอาศัยอยู่เขาก็เป็นคนที่อพยพมาด้วยกันเนี่ยแหละครับแต่ก็เป็นเชื้อสายยวนอีกนะครับไทยเชื้อสายยวนอีกนะครับ เป็นพ่อค้านะเป็นพ่อค้าเป็นส่วนมากนะว่าส่วนมาก ที่เราเห็นสภาพบ้านแต่งบรรยากาศอย่างนี้นะครับ เป็นสภาพการตกแต่งบ้านในการภาวนาสายประคำประจำเดือนตุลาคมที่ท่าแร่เขาถือว่าเดือนตุลาคมนี้เป็นเดือนพระแม่มารีนะครับพระแม่มารีจะมีการนำรูปพระแม่มารีไปตั้งภาวนาตามบ้านในแต่ละชุมชน บ้านหลังนี้เขาตกแต่งพระรูปเอาไว้เพื่อเย็นนี้ สมาชิกในชุมชน กลางใต้อันนี้เป็นชุมชนกลางใต้จะมารวมกันที่บ้านหลังนี้เวลาประมาณ1 ทุ่ม แล้วจะมีการภาวนาสวดสายประคำกันนะครับจะใช้เวลาสวดภาวนา กันอยู่ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับก็เลิกนะครับแล้ววันต่อไปก็จะมีการนำพระรูปนี้ ไปตั้งที่อีกที่บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ เจ้าภาพจะมารับรูปไปตั้งและก็เชิญสมาชิกในชุมชนไปร่วมภาวนานะครับจะทำแบบนี้ตั้งแต่วันที่1 ตุลาคมจนถึงวันที่30 ตุลาคมเป็นการสิ้นสุดเดือนแม่พระสายประคำประจำปีนะครับ
ทำไมเกลือไฮเปอร์โทนิกซอลไม่เหมือนใคร
เกลือซอสดีจริง
สำหรับผมนะ เกลือซอสดีสุด
เค็ม
ใช่สุด
ก๊อปไม่ได้
ชัวร์สุดมั่นใจ 100%
ซอส
ซอสเฟรช
ของแบบนี้พูดไม่ได้หรอกต้องไปลองเอง
ความสนุกพร้อม แต่คุณไม่พร้อม เพราะต้องรอครีมกันแดด 20 นาที ใหม่ Nivea Sun Immediate Protect ช่วยปกป้องทันทีที่ใช้ ไม่ต้องรอ ไม่เหนียวเหนอะหนะใหม่ Nivea Sun Immediate Protect
ทำไมใครๆต้องใช้ซอส
เวลาทำงานเวลาเข้าฉากก็จะต้องมีฉากที่แนบชิด แต่เราก็ไม่กลัวค่ะ รู้ไหมทำไม คุณล่ะ กล้าไหม
ร่วมตามรอยศรัทธาโดย
ยาสีฟันซอลส์เกลือซอลส์มั่นใจ 100%กินปากมากแค่ไหนก็เอาอยู่ซอลส์เค็มแต่ดี
ช่วงสุขแห่งศรัทธา
เทศกาลแห่ดาวนะคะคือเทศกาลประจำปีที่มีความสำคัญยิ่งของคริสตศาสนิกชนชาวท่าแร่ค่ะทุกปีนะคะจะมีการจัดขบวนแห่ซึ่งประดับประดาอย่างสวยงามแล้วก็จะมีผู้คนออกมาร่วมงานมากมายจริงๆนะคะที่มาของเทศกาลแห่ดาวคืออะไรติดตามชมได้เลยค่ะ
ประเพณีที่สำคัญของหมู่บ้านท่าแร่ก็คือประเพณีแห่ดาวคริสต์มาสเริ่มต้นก็คือคุณพ่อเจ้าวัดองค์แรกก็คือพ่อยอเซฟกอมบริเออร์เป็นผู้ริเริ่มเมื่อประมาณ 80 กว่าปีที่แล้วให้ชาวบ้านฉลองคริสต์มาสเริ่มต้นก่อนที่จะมีพิธีกรรมที่สำคัญที่สุดก็คือบูชามิสซาคุณพ่อได้ให้มีการแห่ดาวเล็กๆถือในมือโดยที่ชาวบ้านเขาก็จะพากันเอาไม้ไผ่ทำเป็นดาวเล็กๆถือในมือแล้วก็เอาเทียนจุดไว้ข้างในที่มาจากพระคัมภีร์นั่นเองเวลาที่พูดถึงการประสูติมาของพระเยซูเจ้า พระคัมภีร์ได้เล่าว่ามีดาวปรากฏบนท้องฟ้าและบรรดาโหราจารย์ทั้ง3คนได้เห็นดาวแล้วก็เข้าใจว่าดาวดวงนี้จะต้องมีผู้ยิ่งใหญ่เป็นกษัตริย์ของชาวยิวเกิดมาบรรดาพญาสามองค์หรือว่าโหราจารย์ทั้งสามก็ติดตามดาวดวงนั้นมาแล้วก็ได้มาพบพระเยซูเจ้าในถ้ำเลี้ยงสัตว์เวลาฉลองคริสต์มาสมีดาวเป็นสัญลักษณ์ดาวนั้นก็หมายถึงองค์พระเยซูเจ้านั่นเองที่บังเกิดมาทีนี้เทศกาลแห่ดาวก็มีการพัฒนาทีละเล็กทีละน้อยจากการเดินแห่ถือดาวเล็กๆที่ทำด้วยไม้ไผ่ในมือก็พัฒนามาเป็นทำดาวใหญ่ขึ้นแล้วก็ประดับด้วยไฟเพื่อ ประกวดแข่งขันกันต่อมาก็พัฒนาขึ้นมามีการ ใส่รถยนต์นะทำดาวใหญ่ขึ้นแล้วก็ประดับไฟใช้เทคโนโลยีอะไรแล้วก็ใส่บนรถแล้วก็ประดับรถยนต์ให้สวยงามนะต่อมาพระอัครสังฆราชคายแสนพลอ่อนก็ได้จัดให้มีการ ประกวดดาวระดับมิสังก็คือว่าให้วัดทุกวัดเอาดาวมารวมกันที่สกลนคร แล้วก็แห่กันแล้วก็ประกวดกัน โดยที่จะมีกติกาเช่นขนาดจะต้องใหญ่1.50 เมตรขึ้นไปจะต้องสวยงามจะต้องมีความหมายตรงกับคริสต์มาสอะไรต่างๆ แล้วก็ดาว แต่ละคัน ก็จะมีซันตาคลอสขึ้นไปนั่งมีเทวดาน้อยๆขึ้นไปนั่ง แล้วก็มีขบวนแห่อะไรต่างๆสวยสดงดงามภายหลังมาผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนะเมื่อไม่กี่ปีมานี้ประมาณปี 2006 ได้ยกระดับเทศกาลแห่ดาวคริสต์มาสเนี่ยขึ้นเป็นงาน ของจังหวัด เพราะว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเวลานั้นมองเห็นว่างานแห่ดาวเนี่ย ไม่มีที่ไหนในประเทศไทยหรือว่าในโลกก็ได้ที่จัดฉลองแบบนี้ถือว่ามีแห่งเดียวในสกลนครเพราะฉะนั้น ทุกวันนี้ก็งานเทศกาลแห่ดาวคริสต์มาสก็ถือว่าเป็นงานที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นงานที่หลายคนก็เริ่มรู้จักแล้วว่าถ้าคริสต์มาสเขาก็จะคิดถึงที่สกลนครและคิดถึงที่ท่าแร่ก็ส่วนใหญ่ ที่ท่าแร่นี่จะมีพิธีกรรมบ่อยนะอย่างเช่น มีพิธีปลงศพให้กับผู้ตายมีพิธีแต่งงาน ฉะนั้นเราก็จะเห็นพี่น้องชาวพุทธจะมาร่วมพิธีกับพวกเราเยอะเพราะว่าบางครั้งก็ งานแต่งงานเขาก็มีญาติเป็นชาวพุทธหรือบางทีผู้ตายก็มีญาติเป็นชาวพุทธเพราะฉะนั้นก็ความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องชาวคริสต์กับชาวพุทธนี้ก็มีด้วยกันเสมอวัดถือว่าเป็นศูนย์กลางของหมู่บ้านนะแล้วก็สัตบุรุษหรือว่าชาวบ้านเนี่ยเขาจะถือว่าทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับวัดเป็นผู้นำ เพราะฉะนั้นเขาจะฟังนะเวลาที่คุณพ่อเจ้าวัดพูดอะไรชาวบ้านจะฟังและจะปฏิบัติตามเพราะว่าชีวิตของเขาเกิดมาก็คลุกคลีกับวัดแล้ว ก็คือตั้งแต่เด็กเวลาเรียนเข้าประถมป.1 พ่อแม่ก็จะเริ่มส่งให้มาร่วมมิสาในโบสถ์ในวัดแห่งนี้ตั้งแต่เช้าประมาณตี 5เด็กๆก็จะตื่นนอนแล้วเสร็จแล้วก็ประมาณ6 โมงเขาก็จะมาร่วมพิธีมิสาที่นี่หลังจากพิธีมิสาเสร็จประมาณ7 โมงเด็กๆก็จะเริ่มเรียนคำสอนประมาณสัก7 โมงครึ่งถึงกลับไปบ้านไปกินข้าวแล้วถึงไปโรงเรียนแล้วก็หลังเลิกเรียนมาเราจะเห็นเด็กๆที่นี่ก่อนกลับบ้านเขาจะมาที่วัดก่อนเพื่อมาสวดภาวนา หรือไม่ก็มาช่วยงานซิสเตอร์นะ ช่วยกวาดวัดถูวัดทำความสะอาดวัดเวลามีกิจกรรมอะไรต่างๆเด็กและเยาวชนก็จะมาช่วยกันเช่นมาช่วยกันประดับธงทิวจัดเก้าอี้มาช่วยกันเตรียมซ้อมขับร้องเพลงในพิธีกรรมนะอันนี้เราจะเห็นว่าชีวิตของเด็กเยาวชนจะผูกพันที่นี่ในโครงสร้างของวัดเราก็จะมีสภาภิบาลวัดสภาภิบาลวัดนี่ก็ประกอบด้วยตัวแทนของชาวบ้านทั้งหมดทุกชุมชนแล้วก็มีอะไรเราก็จะมาประชุมกันเตรียมงานด้วยกันช่วยเหลือกันเพราะฉะนั้นก็วัด แล้วก็บรรดาสัตบุรุษแล้วก็แม้แต่ทางบ้านเมืองนะทางเทศบาลอะไรก็ทำงานร่วมกัน มีความสัมพันธ์กันที่ดี ชุมชนที่นี่นะบ้านท่าแร่ทำไมถึงเป็นชุมชนคริสตังที่เข้มแข็งแล้วก็เป็นชุมชนที่ใหญ่ส่วนหนึ่งก็คือว่าแต่ละครอบครัวก็เติบโตเนาะมีลูกเยอะสมัยก่อนแต่ในเวลาเดียวกันก็คนที่อื่นที่อพยพ เข้ามาอยู่ท่าแร่เมื่อมาแล้วเขาก็ได้ซึมซับเอาบรรยากาศ ของความเป็นคริสตชนที่นี่แล้วเขาก็ได้ขอเรียนคำสอนขอรับศีลล้างบาปเพื่อเป็นคริสตชนนะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้ว คนที่มาอยู่ที่ท่าแร่นี่เดิมทีบางคนก็เป็นพุทธแต่เมื่อมาอยู่แล้วก็เขาก็มีความเลื่อมใสศรัทธาแล้วก็เขาก็ถือโอกาสเรียนคำสอนแล้วก็รับศีลล้างบาปเป็นคริสตัง
มาถึงตรงนี้นะคะเราก็ได้ทราบถึงประวัติวิถีชีวิตรวมทั้งความเชื่อและความศรัทธาของคริสตศาสนิกชนในประเทศไทยตลอดระยะเวลากว่า 445 ปีกันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับสัปดาห์หน้านะคะในครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปตามรอยเรื่องราวของเทศกาลในแต่ละศาสนาส่วนจะเป็นศาสนาใดก่อนนะคะก็ต้องติดตามกันให้ได้ในรายการตามรอยศรัทธาวันเสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้นีน่าลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
กว่า 445 ปีคริสตศาสนาในเมืองไทยถ้าจะถามว่า เราดำเนินไปอย่างไรในช่วง 4 ศตวรรษนั้นใน 8 ตอนท่านก็คงได้พบเห็นกันแล้วศาสนานำความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางชีวิตความเป็นอยู่และทางจิตใจศาสนานำมาซึ่งหนทางที่พาไปพบกับสิ่งที่เป็นสิ่งที่จีรังยั่งยืนถาวรนิรันดรก้าวต่อไปของคริสตศาสนาก็คงเป็นก้าวที่จะต้องทบทวนเพื่อก้าวต่อไปให้ดียิ่งขึ้นในปีคริสตศักราช 2014 ที่จะถึงนี้หรือในปี 2015 จะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญเช่นเดียวกันเพราะคริสตศาสนาในเมืองไทยจะถือว่าเป็นปีที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะเป็นปีที่ครบของ 350 ปีของการตั้งพระศาสนาจักรอย่างไรก็ตามเราก็เป็นกำลังใจให้แก่กันและกันเราก็ส่งเสริมความดีงามให้กับสังคมและเรื่องราวแห่งสันติสุขของการอยู่ร่วมกันบนประเทศไทยผืนแผ่นดินนี้และก้าวต่อไปของคริสตศาสนานิกายโรมันคาทอลิกในเมืองไทยจะจัดให้เป็นปีศักดิ์สิทธิ์จะมีการประชุมซีนอดจะมีการทบทวนความเชื่อความศรัทธาของตนเองเพื่อก้าวไปให้มั่นคงยิ่งขึ้นขอทุกท่านที่ตามรอยศรัทธาได้ตามรอยศรัทธาในศาสนาของตนเองเพื่อยึดมั่นและปฏิบัติตนเป็นผู้ที่มีศรัทธามีความเชื่อและนำสันติสุขให้กับทุกๆคนขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ
ค่ะมีความเชื่อความศรัทธาในพระไม่ว่าจะทำอะไรก็จะเชื่อทุกอย่างเลยค่ะถึงแม้ว่าจะรู้สึกว่ามีอุปสรรคมีปัญหา งานที่ทำหรือว่ากับ ผู้คนเพื่อนร่วมงานปัญหาอย่างการทำงานนะคะที่เห็นชัดที่สุด สมัยที่ยังเรียนหนังสืออยู่อะค่ะเคยทำงานเยาวชนเข้าไปช่วยกลุ่มเยาวชน ก็ได้ไประดับประเทศด้วยค่ะความรู้สึกที่ไปช่วยกิจกรรม ก็ทำให้ใกล้ชิดกับพระมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราเข้าใจ เพื่อนๆที่ไปร่วมกิจกรรมด้วยกัน ก็ มองเห็นนะคะว่าแต่ละคนเป็นยังไงแล้วเราก็ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นได้
ร่วมตอบคำถามรอยยิ้มแห่งศรัทธาโดยยาสีฟันซอลถามว่าเทศกาลแห่ดาวจัดขึ้นในวันสำคัญของศาสนาคริสต์วันใด 1. อีสเตอร์ 2. คริสต์มาส แล้วส่งคำตอบมาที่ Facebook รายการตามรอยศรัทธา ผู้ที่ตอบถูกจะได้รับของที่ระลึกจากยาสีฟันซอลยาสีฟันซอลเกลือซอลมั่นใจ 100%กลิ่นปากมากแค่ไหนก็เอาอยู่ ซอลเค็มแต่ดี
ต้นกำเนิดของซานตาคลอสเนี่ยแท้ที่จริงแล้วคือนักบุญองค์หนึ่งของศาสนาคริสต์คือเซนต์นิโคลัส
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าวันฉลองของท่านนี่แหละครับสำคัญก็คือว่าวันที่ 14 กุมภาพันธ์เป็นวันที่คริสตังจะระลึกถึงท่าน
ค่ะ